เอาละอันนี้ก็ได้
มื้อนี้แม่สิแกงใส่ใบสมลม
ใส่ตูลงไปข้นน้อยหนึ่ง แซ่บแล้ว โอ้ดังโป๊ะอันนึง นัวเนาะ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับมื้อนี้กับช่องอร่อยนัวครับกับผมยุทธนะครับสิพาพี่น้องมาแกงเห็ดเผาะ มาเบิ่งวัตถุดิบครับอันนี้ดังไฟไปละข้างให้หน้าให้เก่าพี่น้องเห็ดเผาะยังบุนี่ บ่นังกับไฟแล้ว <laughs> นี่ครับ มีเห็ดเผาะ มีน้ำปลามีข้าวเบื่ออันนี้ข้าวเบื่อคือข้าวสารข้าวเหนียวนะครับแช่น้ำไว้ แต่ที่มีพริกมีใบส้มมี ใบชะอมคือใบผักขาเฮาเลยพี่น้องมีผักอันนี้นำผักติ้วบ่ ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวตำเครื่องมันก่อน
สวัสดีค่ะยายเตี้ยค่ะยายเตี้ยยองหญ้านางก็เด้อบัดนี้พี่น้องยองหญ้านางใส่แกงเห็ดเผาะมันค่อยแซ่บ
ขวด
แกงเห็ดเผาะใส่น้ำอ้อเจาะ ยองหญ้านางตำข้าวเบื่อใส่แซ่บพี่น้องแกงเห็ดเผาะน่ะ โอ้เขียวแท้หญ้านาง
ผมตำเครื่องกัน ตำข้าวเบื่อ
ตำข้าวเบื่อใส่หัวไชไคร้คันบ่อยากตำก็ทุบก็ได้ลูกบ่เป็นหยัง
ทุบลงหั่นน่ะ
ทุบลงหม้อเฮานี่ล่ะ คันมักตำก็ตำมาเลย
ข้าวเบื่อตำบ่ล่ะบัดนี้
ตำ
โดนๆได้กินเทื่อดอกเห็ดเผาะก็ได้
โอ้มันบ่ออกอยู่เรื่อยเนาะ เอ้าเห็ดเผาะปลูกนี่มีบ่
นี่
ไม่เคยเห็น
ซุมื้อนี้ปลูกได้แล้ว
ไม่เคยเห็นแต่เก็บเอานำมันป่านำโคกเขา
บ่ลึงเว้ยบ่คือโคกใหญ่
<laughs> เคยใส่โคกใหญ่แล้วมาใส่โคกน้อยติ
หยดเกลือหน่อยนึง บักพริก ปาดใส่บ่ไม่ตามใส่ก็ได้
ยังได้ก็ได้ตำใส่เลยเออค่อยได้รสเอ้า
มันค่อยเผ็ด เครื่องมีส่ำนี้พี่น้องตำกันละอันนี้ก็ได้
มื้อนี้แม่สิแกงใส่ใบสมลม โอ้ยแต่กี้แกงใส่ใบสมลมแกมันแซ่บหลาย
เอาพ่อบุบๆกับพ่อเนาะ
พอ
เดี๋ยวปาดขิงไข่ใส่ก่อน นี่ขิงไข่ตำพ่อบุบๆเพื่อกัน กระเด็นออกเบิด
มันเคยใส่โคกใหญ่แล้วมาใส่โคกน้อยมันบ่คัก
นี่เฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะตามสไตล์ ตามใส่ผงนัวน้อยนึง ตอนแกงก็ใส่อีก ได้แล้วล่ะแม่
ได้แล้วได้แล้ว
ไป แกงใส่หม้อแล้วบ่ มันได้แล้วไฟผมนะ
หมอมาข้างแล้วลูก
เอาบ่ผสมก่อนแล้วค่อยเอาลง
เออผสมแล้วก็เอามาข้างปั๊บโลดบ่เป็นหยัง
มา
เอาเฮ็ดเลยเฮ็ดเทน้ำยานางใส่
อันนี้น้ำยานางครับ
น้ำยานางใส่ สด
น้ำมันบ่เอาจอแล้วนี่แม่
เออซ้ำนั่นล่ะ
ข้าวเบื่อเอาตำไว้แดงๆเลย ตอนปรุงเขาปรุง ผงชูรส น้ำปลาครับ ใส่ไปโลดปรุงเทื่อเดียวว่าซั่นเด้ น้ำปลาแดกอร่อยนัวขายอยู่เพจอร่อยนัวแบรนด์ครับ39 บาท เราผสมเข้ากันแล้วเราไปต้มน้ำยานางมันค่อยบ่แตกออกจากกัน เขาบ่อนออกจากน้ำมันนั้นที่เป็นเขียวๆมันจะแซ่บ ค่อยขุ่นดีแล้วก็ เห็ดครับ ใส่ไปเลย เห็ดเผาะน้ำบ่เจาะ นัวบ่นี่แม่เดี๋ยวค่อยชิมใหม่อีกเทื่อหนึ่ง ชิมใหม่ปรุงใหม่ปะ
เอามาข้างแล้วลูก
ถ้าบึดหนึ่งครับ เดี๋ยวคนก่อนข้าวเบื่อเราติดดินี่ คันเราบ่คนน่ะข้าวเบื่อติดข้าวเบื่อ ภาษาไทยเอิ้นหยังฮึพี่น้องครับภาษากลางภาคกลางเพิ่นเอิ้นหยังข้าวเบื่อคือกันบ่ครับ เดี๋ยวแซ่บอยู่เดะนี่
โอ้ก็แซ่บเบิดเท่านั้นน่ะน้อยแกงเห็ดเผาะ
น้ำบ่อเจาะเด้มื้อนี้ แค้นแหละ ทั้งแค้นทั้งแซ่บอยู่น้ำผมรู้แล้วเป็นหยังคือแค้น น้ำมันอเจาะ
<laughs>
มันแค้นก็เลยบ่มีแนวซด เดี๋ยวถาเบิ่งหนึ่งครับ
ฟดออกๆๆมาแล้วก็เราก็เอาผักอีตู่ถิ่มใส่ผักใบส้มถิ่มใส่
กินได้รส
กินได้เลยบ่ยากบ่ซา
เห็ดมันสุกเร็วอยู่ดอกเนาะเห็ดอันนี้นะ
โอ้ยถ้าเก็บ
เก็บกินได้นำพุ่นน่ะ
พ่อน่ะถ้าเก็บมาแล้วเราเอาแนวขูดๆแล้วไปล้างก๊อกแก๊กแล้วมายำกิน
กินสดก็ได้เนาะ
กินสดก็ได้เห็ดเผาะน่ะบ่เป็นหยัง กินได้
ผมซีมน้ำก็น่าสนะ
ซิมเลยบ่เบื่อบ่เบื่อจักอย่างหั้นน่ะ มีแต่สิแซ่บ
มาลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิตายเบื่อบ่
<laughs> ตายดอกลูกแม่เคยกินอยู่
แซ่บ บ่แซ่บได้จั่งใดผงชูรสถ้วยน้อยหนึ่ง ยืนอยู่กับผู้มักเด้อพี่น้องเด้อระวังทาเห็ดสุกเฮามาเล่น TikTok เดี๋ยวเบิ่งทรงผมกัน ได้บ่
<laughs> ก็สิบ่ได้ว่าอยู่ทั้งหัวอยู่ <laughs>
แม่ว่าแม่สิทายผมว่าหยังก็
เฒ่าสองเฒ่าบางเราบ่เห็นกันเป็นหยังเอา
หู
เฒ่าลี่
หู
<laughs>
ออกแดดหลายก็ดำเนาะแม่ว่าแม่สิทายผมว่าหยังก็
เฒ่าสองเฒ่าบางเราบ่เห็นกันเป็นหยังเอา
หู
เฒ่าลี่
หู เดมเริ่มฟดแล้วนี่แม่
มันลมมันแดดก็สร้างมันเถาะมันก็ร้อนอีหลี โอ้ไข้ตัวเมื่อคืนนี่ฝนตกลงมาซั่นน่ะโอ้ย
เว้าเรื่องอันดำอันขาวอันอ้วนอันจ่อยเนาะแม่เนาะคนเรามันก็ดูดีคนละแบบกันจั่งซี้แหมบ่อยากให้ว่าให้กัน
แม่ มัน
มันสมัยใหม่ละ
จั่งใดก็คนคือกันบ่ต้องเว้าให้กันหรอก
แม่ซิมบ่ เอ้าบ่เชื่อผมน่ะ
เอาแม่เจ้าผักอีตู่ใส่แล้วแม่ก็สิถึงใจ
เอาซิมก่อน เอาผมสิป้อนให้เป่าให้นำ เดี๋ยวสิว่าผมตัว นัวลึก
คือนัวแท้
ขาดอันนั้น
เดี๋ยวส่วนผสมส่วนผสมใส่พอดี
ขาดผัก กำลังฟดๆเลย นี่เนาะมันถือความร้อนอยู่จ่องอะไรเราก็กินนำกันคือเก่าหั้นล่ะ คนดูแม่นเดะย้านมันติดก้นหม้อตอนนี้ยังติดอยู่แม่ ข้าวเบื่อเห็นบ่มันติดก้นหม้อ คือลูกชิ้นบ่แม่
คืออยู่
ใส่ใบครับ ใบส้มลมใบ
ใส่ใบส้มใบส้มลง
ผักขา
ใบตูลงไปเลย
ใบตูลงไป คนหน่อยหนึ่ง แซ่บแล้ว เดี๋ยวอีพ่อมาพอดี ส่วนเรากินข้าว ปะแม่ ได้แล้วดิเนี่ย
เรียบร้อยไปหาหมกินกันเถอะ
ตักก่อนลืมตัก เดี๋ยวแม่เอาจานก่อน
โอ้คักคักคักใส่น้ำเอาเจาะอีหลี
แซ่บตัวละ ซิมเบิ่งแล้ว
โอ้ย
ผมมักที่สุดคือผักอีตูเด้อ
โอ้หลามักตูเนาะ
ตูหยังผมไปตูเอาอิหยังผู้ใด
ตู้เอาแม่นี่แหละ ที่จริงแล้วแม่
บ่แม่นผมสิไปตูเอาของผู้นั้นผู้นี้เดะ เห็นว่าผมมัก
ตู้เอาแม่เจ้าของนี่แหละ
ผู้ใดลักแม่ผมไปซั้นน่ะผมคือไปตู้คืน
โอ
นี่ปะ
้
แล้วล่ะครับพี่น้องพ่อมากินนำนี่หวัดดีพี่น้องให้พ่อ
สวัสดีครับ
เพิ่มพี่น้องมากินข้าวมาเด้อพี่น้อง
กินเห็ดเผาะพี่น้อง
แม่เอาข้าวบ่เนื้อสด ละล่ะ
แม่สิกินแกงเห็ดเผาะมื้อนี้
นี่พ่อโจกเอาเด้อเขาเขางามๆ เด้อ โอ้ดังโป๊ะอันนึง ผมจำได้ป่ะเนี่ย คำใหญ่ๆเลย
จำอะไร
ขออนุญาต ปั่นใหญ่ๆเด้อ
มาได้พี่น้องแกงเห็ดเผาะได้แกงเห็ดเผาะ
นี่
โอ้จำมันจะแซ่บได้ล่ะ มื้อนี้แม่สิกินแกงเห็ดเผาะแม่บ่กินข้าว บ่ค่อยได้กินหลาย มันมักแต่ว่ามันปุปุจำ ปะปะปะแปะ
แซ่บ ใส่น้ำปลาแดกนำแซ่บอ้ว เข้าปากมึง
คือลูกจีนบอกล่ะ
คืออยู่เด้ ว่าแล้วก็ได้เนาะ หน้าตามันคือซื่อ
มันห่อนนี่เนี่ยแกงเห็ดเผาะนี่มันห่อนในเด้ลูก
เลย
ทางในมันน่ะยำออกไปปุ๊มันห่อน
เพียงใดบัดนี้ เป็นฮ้อนในเราสิบ่ได้ทายาว่ะ
วุ้นยาเย็นแล้ว
แม่ว่าทางในมันฮ้อน
เอาแม่ว่าฮ้อนในเนาะ
หาหมอโบราณแล้ว
เล่นหมู่หลายหมู่เล่นคืนบ่ ฝนยาบ่ติ ตะกี้หยังก็ เปลือกหอย
เอาหอยดิเอาหอยนี่มาฝนน่ะลูก
เปลือกหอยมาฝน
ยาเย็น
มันเย็นอีหลีบ่
เย็น หากไม่
แต่มันก็เศร้าอีหลีเด้อล่ะ
โอ้เอาหอยมาเป็นถ้วยซื่อๆแล้วก็
บ่เอาหอยมาฝนเลยฝนเอา
ฝนเอาเปลือกมันหั่นน่ะเอามันออกอยู่บ่
ออก
โอ้ผมบ่เคยเห็นเนาะ
หากนั่นหากนี่แล้วก็ผลสุดท้ายเพิ่นก็เอาหอยใส่หอยนั่นหอยนี่ใส่
มันเลยพี่น้อง เขาสิบ่เปิดติ๊บซะบ่ มึงแล้วเราสิจมหิวข้าวเราบ่กินข้าว
ฟังละ เราใครตัวมันละ
<laughs> อิ่มแล้วเด้ติ
เรื่องทิพเขาว่ามึงละ
ตอนบ่กินบ่กินนั่นนี่
เสื่องแตะติบ่ตาบ่เสื่องเหล้าเขาบ่
เอาข้าวไปเสื่องในเหล้าหั่นล่ะ
เราสมุนไม่หรอก ไปบุ
หายากเนาะแต่ว่ามีก็อนุรักษ์ไว้ก็ดีเด้
เหล้าเขานี่คือยุงเขาเด้อพี่น้องเหล้าเขา แต่ว่าซุมื้อนี้บ่ค่อยมีละ ตะกี้แม่มีเด้ลูกแม่ปลูกเหล้าเขายุงเขา
ก็ผมนี่แหละไปเล่นอยู่
ก็ซั่นสิว่าเฒ่าสองเฒ่าบางเราบ่เห็นกันเนาะ
แม่น ครับ
บัดนี้คนเพิ่นมาเห็นแม่กำลังเอาปลูกเหล้าอยู่เพิ่นว่า แสดงว่า รู้จักโบราณอยู่ตัวนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า เอาเขาใส่เราไว้มันสิบ่อัน ดำ
ยังก็
เทใส่เราไว้มันบ่ดำเด้
ก็ทำตากในหั้นอีกเทื่อหนึ่งแต่ว่าต้องมีแนวมากันนกไว้ เพิ่นว่าหยังก็โบราณอย่าถิ่มโบราณอย่าเอาหยังก็
โบราณของโบราณนี่ อย่าหิม คันโบราณหลายก็ เพิ่นก็ว่าเฮาโบราณ
เพิ่นว่าฟังแหน่บ่ฟังแหน่จั่งซี้นะ
พี่น้องเอ้ยตากล้องแกแดแกแดถือสอนมา
กินซุมกัน อันนี้ถามแหละว่าตากล้องแม่นไผ หยุดมีอั่นทีมงานนะครับ มีคนมาถือกล้องซอย ตะกี้ถ่ายเอาเองเดี๋ยวซุมื้อนี้ก็ งานหลาย เลยเพิ่นมาซอยครับ
ลางมื้อเพิ่นบ่มาก็ถ่ายเอาเองพี่น้อง คันเพิ่นมีธุระก็เฮาก็เฮ็ดเอาเอง
ซอยแบ่งเบากันไปเนาะ อันนี้นะบ่ได้เก็บแล้วครับ ซื้อมาเห็นเพิ่นขายอยู่เพิ่นข้างทางเป็นตาแซ่บ แล้วที่บ้านคือมีเห็ดเผาะเนาะอยู่บ้าน
นี่นี่อยู่หันก็มี
มันมีอยู่มันเกิดบ่ทัน
นั่นเกิดบ่หลาย พอได้แกงไอ้เหาะนี่แหละ
เพิ่นขายอยู่ข้างทางบอกล่ะ
งั้น
เป็นหยังมันคือบ่ขายอยู่กลางทาง
ผมมาซะ
รถสิเหยียบเอิ้นว่า
ขายกลางทาง ซะแน่นอน
คือสิปอแปะปอแปะ
บ่ปอแปะละเฮิ่มหมดละผมว่า เดี๋ยวข้ามมึง ต้องล้างร้อนๆ
คนเดียว
นัวเนาะ นัวเลิกเด้ ต้องกินกับข้าว
มันนัวอีหลีแกงเห็ดเผาะ
นัวย้อนหยังย้อนน้ำเอาเจาะแม่หั่นแหละ
แม่น นี่กินผักด้วย
อิ่มแล้วดิผม อิ่มแล้วผม อิ่มละ
อิ่มละอิ่มเลยเด้โอ้ยใส่กระหมักคักๆหิวๆ
กินข้าวละ บ่ปิดนี่ข้าวมันจะแห้ง ยังก็ ไปปิดเด้อน แฟนที่รักหนีดิติบ่ได้แม่งที่ลงเขาที่แห้งแซ่บอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิกินต่ออยู่ดอกกินเบิดนี้ก็แค้นว่ามันแค้นแต่ว่ามันแซ่บเฮาเข้ากับหลายปันแล้วเนาะแต่มื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องมีแต่แซ่บๆนำมาซุ่มกันครับผมมื้อนี้ไปแล้วครับ ให้แม่อวยพรให้เก่าเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อหน้าเขากินไหมเนาะพี่น้องเนาะมีหยังเขามาเฮ็ดสู่กันกินจังซี่ล่ะมื้อนี้แกงเห็ดเผาะยายแซ่บแซ่บอยู่ให้พี่น้องเฮามีความสุขนะพี่น้องเด้อ มีความสุขมีความเจริญสุขสู่คนนะพี่น้องเด้อคิดจังใดก็ให้ได้สมมักสมปรารถนาคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทอง
แม่น
สมมักสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อมีลูกเต้าก็เว้าง่ายฟังความคือยายว่านี่ล่ะบ่เก็บบ่จนสุขภาพแข็งแรงพอเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายเด้อ
แม่นครับผม
ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องมากดไลค์กดแชร์ให้ยายกับลูกกับพ่อขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวขอบคุณอีหลีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้
อย่าลืมเด็กหน่อยเด้อ
อ
นี่ครับตาตี้
อย่าลืมแกงเห็ดเผาะบ้านเฮาเด้อแซ่บแซ่บ